หลาย ๆ ครั้งนะคะที่เราสรรหาพนักงานเนาะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเลือกพนักงานที่มันโอเคแล้วนะมันใช่แล้วเนี่ยปรากฏว่าพอไปทำงานจริงเอ๊ะทำไมมันไม่ใช่เอ๊ะทำไมไปกันไม่รอดวันนี้เราจะมาไขปัญหาเรื่องนี้กันค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับรายการถอดรหัสคนชนะเกมองค์กรกับดิฉันอัจฉริยพรเรืองสรรอาจินหรือ Angie นะคะจาก HR Solution by Angie ค่ะวันนี้จะมาเสนอตอนพนักงานใหม่เหมือนจะใช่แต่ไปกันไม่รอดเราจะเลือกยังไงให้ไปกันได้เคยไหมคะที่เราสัมภาษณ์พนักงานแล้วเราก็รับมาแล้วเราก็รู้สึกว่าโหคนนี้ใช่แน่ๆเลยคนนี้เหมาะกับองค์กรแน่ๆเลยปรากฏว่าพอมาทำงานจริงๆแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมเริ่มไม่ฟิตเอ๊ะเริ่มทำงานไม่ได้เอ๊ะเริ่มเข้ากับเพื่อนไม่ได้แน่นอนค่ะว่าการที่เรา recruit คนมาผิดเนี่ยมันก็ส่งผลกับองค์กรไม่ว่าจะเป็นการเสีย resource เองเสียเวลาเองเสีย morale ของตัวพนักงานเนาะที่เรารับมาหรือเพื่อนร่วมงานที่ทำงานด้วยก็จะเริ่มรู้สึกไม่ดีมันก็จะส่งผลเอฟเฟกต์หลายๆด้านเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเลือกพนักงานเข้ามาทำงานในองค์กรเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องใส่ใจตั้งแต่กระบวนการเริ่มแรกที่เราต้องเลือกให้ถูกทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าแล้วทำไมเราถึงได้คนที่เหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่เราต้องกลับมาดูค่ะว่ากระบวนการสรรหาของเราเนี่ยเป็นยังไงหลายๆ ครั้งเนี่ยเราอาจจะใช้เวลาเร็วจนเกินไปในการเลือกคนในการเข้ามาเราอาจจะคุยแค่15 นาทีโอเคถูกอกถูกใจโหงวเฮ้งได้คุยแล้วคลิกเรารับมาเลยแต่จริงๆแล้วเราอาจจะข้ามในหลายๆส่วนไปเนาะหรือบางทีเราดูเรซูเม่เราดูโอ้ success เต็มไปหมดเลยเขาน่าจะทำกับงานกับเราได้ดีนะเราก็เลยรับมาเลยความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราต้องดูค่ะว่าจริงๆแล้วเขาทำได้อย่างที่เขาพูดหรือเปล่าเราอาจจะต้องสัมภาษณ์ในเชิงลึกมากขึ้นในเชิงของ behavior based interview ว่าจริงๆแล้วเขาทำเรื่องนี้เขาทำมาอย่างไงกระบวนการต่างๆเขาทำมาอย่างไงเพราะมันจะเห็นอะไรคะมันจะเห็นวิธีคิด มันจะเห็นวิธีการทำงานของเขาการปฏิสัมพันธ์การที่เขา make decision ในแต่ละส่วนการที่เขาคิดว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเขาปฏิปต่อมาอย่างไงรวมถึงวิธีการจัดการแก้ปัญหานอกจากนี้เนี่ย HR เองเนี่ยก็ยังมีเครื่องมือในหลาย ๆ เครื่องมือไม่ว่าจะเป็น personality test เนาะ attitude test นะคะในหลาย ๆ เครื่องมือที่เราสามารถเอามาช่วยคัดกรองได้นอกเหนือจากการสัมภาษณ์แน่นอนค่ะว่าการสัมภาษณ์ก็ส่วนหนึ่ง test ก็ส่วนหนึ่งเราก็ต้องเอามาใช้เพื่อเป็นองค์ประกอบและสิ่งที่สำคัญนะคะทำงานดีมากเลยแต่สุดท้ายคืออะไรคะเข้ากับองค์กรไม่ได้สิ่งที่สำคัญมากๆเลยไม่ว่าจะเก่งมาจากไหนแต่บางทีเขาอาจจะไม่เหมาะกับองค์กรของเราก็ได้เพราะฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ย HR ต้องอย่าลืมในการสัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเข้ากับ culture ขององค์กรของคุณได้หรือเปล่าเพราะนั่นคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เขาสามารถไปต่อกับองค์กรได้เป็นอย่างดีและเป็น mechanic ที่ช่วยเสริมให้องค์กรของคุณเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองค่ะอย่าลืมนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ recruit คนหนึ่งคนเนี่ยใช้ budget ไม่ได้น้อยเลยไม่ว่าจะเป็นการลง ad เองก็ตามการที่ เราใช้เวลาของ Recruiter ในการสรรหาการสัมภาษณ์การสกรีนเรซูเม่รวมถึงเงินเดือนของ Line Manager ที่ต้องเสียเวลามาสัมภาษณ์เนาะกระบวนการที่เราทำการจ้างงาน กระบวนการที่เรา training ทุกอย่างเป็น cost ของบริษัทหมด ทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายหมด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันคือการลงทุนกับพนักงานหนึ่งคนเพื่อให้เขา success กับองค์กร เราต้องคิดให้ดีค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเลือกคนที่ถูกต้องมาอยู่ในองค์กรของเราแล้วหรือยังถ้าเราเลือกคนที่ถูกต้องมาอยู่ในองค์กรของเรา คนคนนั้นเนี่ยจะสามารถช่วย contribute ให้กับองค์กรของเรา แล้วก็เติบโตไปกับองค์กรของเรา และเป็น asset ที่ดีให้กับองค์กรของเราอย่างแน่นอน อย่าลืมนะคะว่าเราเลือกคนเนี่ยเราต้องเลือกคนที่มี attitude ที่ดี สามารถทำงานได้ดีเข้ากับองค์กร และก็ match กับ culture ขององค์กร เพื่อว่าเขาเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการ contribute ให้กับองค์กร และเขาก็จะมีความสุขในการทำงาน แล้วก็สร้างสังคมที่ดีให้กับองค์กรของเรา ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ว่าอย่าลืมนะคะ ในการเลือกคนใช้เวลานิดนึงค่ะ เราจะได้เลือกคนที่ถูกต้องมาอยู่ในองค์กรของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ